สี่บวกเก้าได้
สี่บวกหยังได้สี่คือเก่า
ศูนย์
เออ จำไว้
แล้วหม่องนี้คือบ่เขียนมัน
เอาลืมไป เอาไปลงติล่ะ จั่งซั่นล่ะ สี่บวกหยังจั่งสิได้สี่ คันสี่บวกสี่ก็ได้แปด คันสี่บวกห้าก็ได้เก้า สี่บวกศูนย์ก็สิยังสิได้สี่คือเก่าตัวนี้ ตั้งนั้นคือคำตอบ เอาข้อต่อไปบาดนี้
คำตอบคือเจ็ด
คำตอบคือเจ็ด เจ็ดบวกหยังจั่งสิได้เจ็ด
บาดนี้
เจ็ดบวกหยังได้เจ็ด มั่นใจ บ่ผิดบ่เป็นหยัง
อ้าว ผมมันศูนย์บวกเจ็ดมันก็ได้เจ็ดคือเก่า
เออ เออ ถือ
ปัญญาอ่อนบ่เองนี่ เจ็ดบวกเจ็ดมันก็ เจ็ดบวกศูนย์มันก็ได้ศูนย์คือเก่า
ต่อไป
ต่อไปบาดนี้
ต่อเจ็ด เขาให้หนึ่งมาแล้วน่ะ หนึ่งบวกหยังจั่งได้เจ็ด หนึ่งบวกหยัง เฮ็ด
อ้าว หนึ่งบวกหยังได้เจ็ดบาดนี้
อ่ะ นี่เฮ็ด 20 นาทีสุกบ่ หืม
เนี่ยก่อน
เฮ็ด 20 นาทีสุกบ่
20 นาทีสุก
เออ เฮ็ดคลิปไว้ประมาณบ่เกิน 3 นาที ติ๊กต็อกมันให้ 3 นาทีบ่
สุกแต่ว่า
มันให้นาทีเดียว
เพิ่มอีก 10 นาที
เป็น 30
เอา
มันสิพอดีตาม
อีหยังบวก อีหยังบวกเจ็ดได้เจ็ด เอา
แต่ว่าถ้า 20 นาที
บ่ อีหยังบวกหนึ่งได้เจ็ด
สุกมาจากรุ่นนี้เนาะ เฮ็ด 20 ไว้ ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ 20 พอ
เอาคุณครูมาสอน บวกบ่ได้แล้วนะ
เอา ไหนข้อใด
ข้อนี่
ข้อใด
นี่
คำตอบคือเจ็ด เพิ่นมีให้หนึ่งแล้ว ขีดไป เพิ่นมีให้หนึ่งแล้ว หนึ่งแล้ว สอง
สอง
เนี่ย ขีดไปหนึ่งไหม เอา ขีดดีๆ หนึ่งแล้ว
หนึ่ง
เนี่ย หนึ่งอยู่ในใจ หนึ่งแล้ว
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นี่แหละเลขที่สิเอาเข้าไปตอบในหั้น นับไว้หวาน นี่แหม นับสิเจ้าขีดแหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
บ่ต้องมาเหลียวเบิ่งหน้า
หก
มั่นใจเจ้าของ เราเร็วเฮ็ดข้อง
ข้างล่างนั่น
เฮ็ดข้องนั้นลงไปน้ำอีก
ข้างล่าง
ข้างล่างนั่นแหม
ข้างไหน
ก็นี่แหม ข้อนี้คำตอบคือเจ็ด บาดเพิ่นให้มาสองแล้ว เฮ็ดแบบบางหัน สองแล้ว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อันนั้นแหละคำตอบคือนั่น
คือ
แต่นับปฏิล่ะที่ขีดไป
หนึ่ง สอง สาม สาม สี่
เอาไหม นี่เพิ่นให้มาสองแล้ว คำตอบคือในใจสองแล้ว นับต่อไปให้มันได้เจ็ด คำตอบคือเจ็ด สองแล้ว นี่ในใจนี่สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นี่มันสิไปเป็นเลขคือคำตอบนี่ นับเบิ่งบาดนี้ ข้ออื่นก็จำไว้ สิไปเฮ็ดแบบนี้ แน่ สามอีกแล้ว คำตอบนี่แหม เอ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
บ่ต้องมาเหลียวเบิ่งหน้า คันมั่นใจลงไป คันบ่มั่นใจก็สิถือว่าออก นั่นแหละคำตอบคือเจ็ดอีกนั่น มีหยังอยู่ในใจที่เพิ่นให้มานั่น เลขหยัง
เลขสาม
ต่อไปสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด
นับเบิ่งมันหยังบาดนั่น เลขหยังนั่น
หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่บวกหยัง หึ สี่บวกหยัง
สี่บวกสาม
ได้เท่าไหร่
ได้เจ็ด
โอ้ นั่นคำตอบคือหยังนั่น ข้างบนนั่นคำตอบหยัง
เจ็ด
อันนี้บอก เอาบาดเพิ่นให้มาเท่าไหร่นั่น
ให้มาสี่
สี่อยู่ไสบาด สี่อยู่ในไส อยู่ในไสบาด ยังสินับ สี่อยู่ในไส อยู่ในใจ เอา สี่แล้ว
ห้า หก เจ็ด แปด
เอามือแปดมันจะใส่คำตอบคือเจ็ด นี่คำตอบเพิ่นให้มาเจ็ดนี่ เอามาหันกับพาเฮ็ดอยู่ยกๆ อยู่แม่คือสิบ่ได้อีกกัน
ลืมไป
คำตอบคือหยัง
ลืม
เลขหยัง
โอ้ย
เท่ากับหยังนั่น นี่แหม เท่ากับหยังนี่
สมองไปหมดแล้ว
เลขหยัง ว่าก่อนเลขหยัง เลขหยัง
เจ็ด
เจ็ด
เออ เลขเจ็ด เพิ่นให้มาเท่าไหร่แล้ว
ให้มาสี่
สี่แล้ว
บัตรไปเด้ ถ่ายไหมให้เด้
หก
ยูทูบ
หยุด คำตอบคือเจ็ด เขาแค่เจ็ดตัว
สิมาเอาลงมายูทูบบัด
หืม เลขหยังบาด
จะมีช่องยูทูบบ่
หนึ่ง สอง สาม
เออ ทุกข้อนี้คือกันหมดแม่ คือบ่จำนะเดิน
บอกเลยมัน
คือกันตรงไหน
เอาเร็วๆ คำตอบคือเจ็ดนั่นแหละ
มันดังแน่
เอาลงไปที่ไหน เอาเร็วๆ อันนี้ข้อนี้คำตอบคือหยัง เลขหยัง
เจ็ด
เลขเจ็ด เอาบาดมีแล้วเพิ่นให้เท่าใดแล้วนั่น หาแล้ว
หก เจ็ด
นั่นละ
มีอยู่สอง
เออ คันบ่เออยังสิไปไหนอยู่ สิไปเจ็ดไปแปดอิหยัง มันบ่มีเลขแปดเลยอยู่นี่ มันบ่มีเลขแปด สิไปว่าแปดไปได้จังได อันนี้คำตอบข้อนี้เลขหยัง หึ
เลขเจ็ด
เอาเฮ็ดไปบาดหยังอยู่ในใจนั่น
หก
เออ หกแล้วหยัง
เจ็ด มันก็เหลือหนึ่ง
ก็เหลือหนึ่งก็เฮ็ดตัว คันมั่นใจเจ้าของ